สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกันอีกนะอีกครั้งนะคะ สวัสดีวันเช้าวันใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะคะ ยี่สิบหก กันยาแล้วใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ ก็มาทักทายสวัสดีกันเช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้มาในช่วงเวลาน้อยกว่าทุกวันนะคะ ตีห้า ตีห้ากว่า ตีห้านิดๆนะคะ ตีห้านิดๆแล้วค่ะ ก็หลายๆท่านก็คงจะตื่นทำภารกิจต่างๆกันแล้วเนาะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันดีนะคะ Good morning is the best day is the uh, the day is going well to you. ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับทุกท่านนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่เลวร้ายจะเกิดขึ้น หรือผ่านมาแล้วก็ขอให้ลืมมันนะคะ ขอให้ลืม ขอให้ลืมสิ่งที่ทำ เขาเรียกว่าทำร้ายจิตใจของเรา ขอให้ลืมเสียเถิดนะ อย่า อย่าเก็บเอามาใส่ใจในวันนี้ค่ะ วันนี้คือวันใหม่ วันนี้คือวันใหม่ที่เราต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ สำหรับวันเก่าๆนั้น ก็ให้เป็นเพียงแค่บทเรียนเท่านั้นเอง เป็นบทเรียนที่ไม่ได้ผูกใจเจ็บ ไม่ได้ผูกใจจำใช่ไหมคะ ชีวิตของเรามันต้องก้าวต่อไปค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับวันใหม่เช่นเดียวกันค่ะอืม